สวัสดีครับพ่อแม่อ้ายน้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้น้าสงค์ก็อยู่บ้านแล้วมื้อนี้ สานแห ก็ สานแล้วละละเพิ่นนี่ก็ได้ บ่ได้ไปหาอยู่หากินลงทงจักเที่ย ว่าบ่ได้ไปก็ไปอยู่ดอกหวาแต่ว่าหั่นบ่มีแนวได้เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง มื้อนี้ก็เลยว่าถ่ายคลิป แหกันนะมัน พอดีสานแล้วแล้วว่าสิใส่ลูกกันเด้ก็ใส่ไปแน่แล้วล่ะได้น้อยหนึง นี่ล่ะแหก็สานมา แล้วแล้วได้ใส่ลูกไปน้อยหนึงแล้วเลยว่า มาถ่าย คลิปไปนำกันนะพอมีแนว คุยแนวเล่นนำพอได้มีคลิปได้ลงนำ <coughs> เป็น แห5 เซน เป็นแห5 เซน พื้นนี่ยาว8 ศอก ใส่ลูกเบอร์2เดี๋ยวลงกันหน่อย ใส่ลูกเบอร์2ก็ ใส่ไปแล้วโลนึงนั่น อันนี้ก็มัดหนึ่งอ่ะ3 โล เป็นลูกเบอร์2เดี๋ยวมา ใส่ไปนำเลย สานพอได้ ไปว่านน้ำห้วยน้ำหองน้ำหนอง น้ำเลาะบ้าน ปลาใหญ่ก็บ่มีดอกน้ำบ้าน ก็ พอได้ปิ้งได้ป่นนี่ล่ะ คันไปว่านก็ได้ ใกล้ได้ลงไปห้วยแล้วนี่น้ำเริ่ม บกเริ่มขอนลงไปแล้ว มื้อนี้ก็สิมา ผาใส่ลูกแห ว่าของน้าสงค์นี่ใส่แบบใด สูตรใส่ลูกแหกะของไผของมันเนาะ กะบ่ลืมกันปานใดดอกใส่ลูกแหก็ได้ เอาแล้วก็มาใส่กันเลย ก่อนอื่นก็สิตัดออกจากบ่วงกันนี่ เลี้ยงลูกแหไว้ดีๆกัน มันจังบ่บินหลายยามใส่ เลี้ยงไว้เดินนี่ละ ยามใส่จังใส่ดี มันเลี้ยงไว้แล้ว โอ้ ลมคักเด้มื้อนี้ก็ได้ <laughs> ลม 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 นั่งอยู่ก็เลี้ยงลูกแหไว้ก็ส่ำนี่แหละ เวลาเฮาต่อก็สิได้ใส่ง่ายๆ ใส่โรยง่าย ตะวันก็บิดคือเก่าล่ะ แล้วเฮาก็ค่อยหมุนๆ ตะวันสิหมุนง่ายกว่า การใส่ลูกแห เดี๋ยวต่อลูกแหกัน นี่ต่อลูกแหไว้ เบิ่งว่าผืนนี้สิได้ สิใส่ลูกได้จักกิโล ลูกแหก็สิใส่ไปตามลงของมันเลย ได้หนักได้เบาส่ำใดก็สิใส่ไปตามนั่นของมัน <coughs> เรียบร้อยแล้วสำหรับการต่อลูกแห บ่ได้ต่อยาก ไป สานกันเลยบัดนี้ <coughs> เห็นบ่ล่ะ มาไกลๆ ยับอีกนิดนึงกันนะ เนาะ <coughs> นี่ เห็นนี่ดอก ของน้าสงค์นี่ใส่บ่ยากในลูกแห ใส่ก้นหอยผ่าครึ่ง ก้นหอยรอบหนึ่ง ใส่ลูกแหนี่ก็สิมีนอน นอนสอง นอนสาม แล้วแต่ช่างแล้วแต่เจ้า แต่ว่าก็บ่ลื่นกันปานใดดอกว่า แต่ละช่างแต่ละคนสิเฮ็ดแบบใด อันนี้ในแบบฉบับของน้าสงค์ก็สิ นี่เป็นแห แห 5 เซน 8 ศอก ด้ายลังหก ใส่แล้ว ยามเฮาตึงแห ตึงลูกแหจั่งซี้ ตามันก็ต้องออกมาสวยๆ ไว้ เดี๋ยวต้องฮองไอ้ผ้าดำก่อนนี่จั่งสิเห็นชัด เดี๋ยวหาผ้าดำมาฮองก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <coughs> คือสิเห็นชัดอยู่ดอกบัดนี้ ของน้าสงค์นี่สิเอาใส่แบบลูกตายเด้ บ่ให้ใส่ลูกดิ้น เพราะว่าก็ใส่มาแล้วล่ะ เทิงลูกดิ้นลูกตาย ใส่ลูกดิ้นนี่ ใส่ไปแล้วมันบ่ได้ดิ้นเด้ มันสิดิ้นไปหาหม่องขัด แล้วก็อยู่เลย มันบ่อยู่หม่องที่ต้องการให้มันอยู่กลางๆ ซี้เด้ มันก็สิขัดไปจนหม่องสุดขัดมันแล้ว มันก็จั่งสิล็อกอยู่ เฮ็ดให้ลูกแหบ่ดีอีกต่างหาก สำหรับของน้าสงค์ที่เคยเฮ็ดมาว่า ก็เลยใส่เป็นล็อกลูกตาย ล็อกลูกตายก็แบบใดว่าสิแบบนี้ล่ะ เอานะ มันสิดึงมาแล้วก็คือกัน คันแม่นล็อกไอ้แบบเลื่อนได้เขาสิสอดไปเลยแม่นบ่ แต่ของน้าสงค์ก็สิสอดกลับมาจั่งซี้ สอดกลับมานี่มันก็สิเป็นลูกแหบ่ดิ้น ลูกแหก็สิล็อกเลย เฮาไว้อยู่หม่องใดมันก็สิอยู่หม่องหั้นเลย ก็สิเฮ็ดให้ดีไปอีกแบบหนึ่ง ว่า เฮาเฮ็ดลูกแหให้อยู่ได้ ใส่ลูกแหเนี่ยก็ ตาที่เฮาใส่เนี่ยก็ ให้มันส่ำกัน ให้มันส่ำกันกับอันช่องมันนี่ ระยะห่างนี่ ระยะห่างนี่ให้มันส่ำกัน หรือ กว้างกว่าหน่อยหนึ่งก็ได้ แต่ว่าพยายามอย่าให้มันสั้น อย่าให้มันสั้นกว่า อย่าให้มันตาน้อยกว่ามันดอก ให้มันส่ำกันหรือขยับลงมาก็ได้ มันก็สิ เฮ็ดให้ตาแหเฮาดี สำหรับน้าสงค์ที่เคยเฮ็ดมา เสร็จแล้ว จับดึงขึ้นมา เทียบไว้แล้วก็สวนกลับขึ้นมา ก็สิ อยู่เลย อันนี้ก็สานคือ สานก้นหอยธรรมดาเนี่ยล่ะ ผ่าครึ่ง สอดครึ่ง เกลียวเดียว ห่าคนก็ว่า แบบว่าเกลียวเก้าไปว่าจั่งซี้ ก็แต่ละคนก็ อาจสิ เฮ็ดแตกต่างกันไปแหน่นิดๆหน่อยๆ ก็แล้วแต่ไผมัน นี่ก็แวะมา ใส่ลูกแห ให้ เบิ่งว่าของน้าสงค์ใส่แบบใด บ่ได้ไปหาอยู่หากิน ช่วงนี้ คาเวียก งานนำบ้านแหน่ ซอยแม่บ้าน เฮ็ดของไปขาย ไปหาก็บ่ค่อยหมานเนาะ หาหนูก็ ไป 3 มื้อได้มาตัวหนึ่ง หาเที่ยสามเที่ยไปสามสี่รอบก็บ่ได้จักตัวก็มี แต่ว่าก็ยังสิไปอยู่เด้นี่ ไปเบิ่งไว้อยู่ ว่าสิหาหอยกาบไปใส่ เฮ็ดเรื่องแหบ่ได้ยังเว้าเรื่องหนูอยู่ เห็นบ่ดอกล่ะ สวนกลับมา ใส่ลูกแหง่าย ลูกแหเบอร์ 2 ก็เฮาก็ใส่ไปใจเย็นๆ มันจั่ง ได้ หลายได้ อันนั้นของมัน เฮามาบ่หลง ตาเฮาก็สิได้ สวยๆ เลยตา สวยบ่สวยใกล้เคียง เอา สูงโพดบ่ เดี๋ยวเปิดเบิ่ง เอาขึ้นหน่อย เดินขึ้นมา เห็นบ่ล่ะ ลมคัก เสียงลมเวอร์ซั่น ย่านฝนมาอีกอยู่ดอกนี่ ฝนครับมาคันได้ฮอดเด้ ร้อยเอ็ด มีแต่ข่าวๆ ว่าฝนสิมา ใส่ไปนำกะไล่ลูกไปนำเรื่อยๆ เด้ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ตัวเดียวกัน นอนเดียวกัน แห 5 เซน แห 5 เซนใส่ลูกเบอร์ 2 แห 5 เซนใส่ลูกเบอร์ 2 นี่ ไอ้ของน้าสงค์สินอน 3 นอน 2 สลับกันไป นอน 3 นอน 2 สลับกันมันแบบ ลูกเบอร์ 2 คันใส่ลูกเบอร์ 3 นี่ สามารถนอน 3 ได้ตลอดเลย คันผู้ใดอยากได้หนักๆ กะนอน 3 นอน 4 นอน 3 นอน 4 นอน 3 นอน 4 หรือนอน 3 3 4 3 3 4 กะ 3 3 2 2 2 3 ไปจั่งซี้ก็แล้วแต่คนสิใส่ แล้วแต่ช่างแหเพิ่นสิคิดว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดมันสิหว่านแตกดี เว้าพื้นของน้าสงค์นี่ ใส่ 3 2 3 2 คันแห 5 เซนได้ลัง 6 ประมาณ 8 ศอก น้ำหนักกำลังดีเลย แล้วก็หว่านนี่ แตกฮอดจอม กะสิบานบ่แบบซุ่มมัน คัน 3 3 นี่ 3 3 4 นี่ บานเป็นซุ่ม บานแบบเป็นซุ่ม สุดลูกแหแล้ว มันสิโค้งเป็นซุ่มลง บานสุดจอมอยู่ แต่ว่าบ่สีกจอม มันกะแล้วแต่ผู้มัก สำหรับของน้าสงค์นี่ใส่ 3 2 3 2 นอน 3 อันเฮาเลี้ยงลูกแหไว้แล้ว เวลาเฮาใส่มันก็ใส่ง่าย ใส่ดี คอยใส่ไปเรื่อย ใส่สามใส่สอง ใส่สามใส่สอง ช่วงนี้ก็มีแต่สานแหไปนำ ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้า มื้อนี้ใส่ลูกนี่ก็ใส่แต่เช้าเลยมื้อนี้ เพราะว่ายามมื้อแลงบ่ไหว บ่เห็นหุง สายตาบ่ดี มื้อนี้ก็แวะมาทักทายกันส่ำนี้ละ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมและก็มาให้กำลังใจ ฝากกดติดตามให้น้าสงค์นำแน่ เดี๋ยวก็สิมีหยังสิได้ลงไปเรื่อยๆ หาอยู่หากิน สานแหหรืออิหยังไปนำหมู่นั่นละ เรื่องสานแหก็พอได้อยู่ สอบถามมาหากันได้ มีหยังก็สอบถามทางคอมเมนต์น้าสงค์มาได้เลย อันใดที่อยากฮู้หรือที่น้าสงค์พอฮู้ได้ตอบได้ก็สิตอบให้ทุกคน สำหรับมื้อนี้น้าสงค์ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ